ก็ ดีใจครับ เพราะว่าคิดว่างานนี้น่าจะเป็น
เหมือนกัน
BKC รวมตัวกัน 3 คนน่าจะงานสุดท้ายในไทยนะครับผมที่ confirm แล้วก็คือจริงๆเนี่ยเรา 3 คนมีแผนที่จะไปมี fan meeting ที่ต่างประเทศอยู่นะครับผมที่ไปในนามของ 3 คน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่พวกเรายังคงอยู่ณสังกัดเดียวกันนะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวเราก็จะทำงานกันต่อไปตรงนี้ครับ
แล้วอย่างนี้วันนี้เดินชมงานไปบ้างแล้วหรือยัง
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ครับหลังจากเสร็จถ้ามีเวลาเช็คนู่นเช็คนี่เสร็จแล้วเนี่ยส่งแฟนๆกลับบ้านเรียบร้อยอาจจะเดินเล่น
เนี่ย
หรือไม่ แต่ว่าตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยเราก็เดินดูแล้วครับว่ามีของหลายอย่างที่เล็งๆเอาไว้
ใช่ใช่
อันนี้แบบมีตั้งไว้ว่าแบบอยากได้อะไรหรือว่ามาดูอะไรเป็นพิเศษ
เนี่ยบาสกำลังมีแผนจะทำบ้านทำคอนโดอ่ะอยาก
เล็งโซนไหนเป็น
อันนี้
ได้อะไรไหม
พิเศษ
เดี๋ยวผมจะเดินดูกับพี่ตอนจบงานแล้วกัน
อยากได้บ้านพร้อมที่ดินดีกว่า
นี่เอาต้นไม้ต้นนั้นเลยไหมบาสต้นไม้ต้นนั้น
เอามาทำอะไรครับ
เอามาใส่ในคอนโด
อ๋อใส่คอนโด
อืมครับ
ใช่
ครับผม
เดี๋ยวฝากเชิญชวนแฟนๆมานิดนึงวันนี้วันสุดท้ายแล้วแต่ว่าเรายังมีเวลาถึงตอนเย็นนะเดี๋ยวใคร จะใครยังไม่ได้
ครับผมก็ใครที่มีความสนใจที่จะมาที่นี่ก็มาได้เพราะว่าวันสุดท้ายแล้วก็ของที่นี่นะครับก็ลดราคาพิเศษด้วยเพราะงั้นเนี่ยก็มากันได้นะครับผม
ครับผม
อย่าลืมถ้ามาทันตอนนี้เนี่ยถ้าใครแบบว่าเป็นแบบสด on air เลยนี่ก็รีบมาเลยนะครับเรายังไม่ได้ขึ้นโชว์เผื่อมาดูเราด้วยนะครับ
ใช่ครับมาหาพวกเราได้ครับ
วันนี้มีการรวมกัน ครั้งสุดท้ายเหรอคะหรือยังไงนะคะ
ถือว่าเรียกว่าเป็นในนี่ดีกว่าครับครั้งสุดท้ายที่ทาง เราได้ตกลงได้ดีลกันไว้ครับผมส่วนอนาคตจะเป็นยังไงเนี่ยต้องรอติดตามเพราะว่า
ใช่ ใช่
เราทั้งสามคนเองก็ติดต่อกันตลอดอยู่แล้วนะครับผมถ้ามีการติดต่องานเข้ามาเนี่ยยังไงก็มาแน่นอน
ใช่
ได้
ครับ
ได้เตรียมอะไรพิเศษพิเศษให้แฟนๆวันนี้ค่ะ
ผมว่าจริงๆแล้วการ
spoil นิดนึง
แค่มาเจออ่ะ
รวมตัวของสามคนอะ
ใช่
ในวันเนี้ยในณเวลานี้ก็น่าจะพิเศษ
step แรกคือเราเจอกันก็พิเศษละ
ก็พิเศษแล้วครับ
แล้วเราเจอกันสามคนแล้วเจอแม่ๆอีกแฟนๆอีกก็พิเศษมากครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้แผนตอนนี้ค่ะแต่ละคนนะมันมีแผนในอนาคตหรืองานในตอนนี้ยังไงบ้างอะคะ
คิมก่อนเลยแล้วกันครับก็คิมตอนนี้คิมก็จริงๆแล้วมันก็เป็นการสานฝันคิมอย่างหนึ่งนะครับจริงๆคิมเข้าวงการบันเทิงมาเนี่ยเริ่มต้นจากการเล่นซีรีส์เพราะงั้นคิมก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบของการถ่ายละครเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคิมก็ลองหลายๆอย่างมาแล้วในช่วงนี้นะครับลองไปเล่นซิทคอมเล่นตลกเป็นดีเจแล้วครับแต่ว่า งานทั้งหมดทั้งมวลเราตกตะกอนได้ว่างานที่เราชอบคืองานแสดงไม่อย่างนั้นเราก็จะเลือกในเส้นทางของงานแสดงเป็นหลัก ครับ
นะบ้านหรือพี่อะ
สำหรับผมก็เหมือนเดิมครับเราก็ผมเขียนเพลงไปเรื่อยๆครับแล้วก็เหมือนเรา เราสร้างผลงานเพลงเก็บไว้อย่างเงี้ยครับแล้วก็รอวันที่จะปล่อย
อืม
นะครับแล้วก็ยังมีซีรีส์ครับมีแน่ๆครับ
ครับ อืม
รอติดตามได้เลยครับ หนังด้วยครับหนังด้วย
ครับ
spoil ได้ไหมคุณหวานว่าเป็นอะไร
spoil ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
มันจะ spoil ไม่ได้ได้ไงในเมื่อมันทุกอย่างมันอยู่ในโซเชียลหมดแล้ว
ก็
ก็ไป cast อะไรก็รอลุ้นอันนั้นแหละเขาประกาศผลยัง
ไม่แต่ จริงๆจริงๆมันมีติดต่อมาหลายเรื่องไงเรา
อืม
อ๋อ
ก็เลือกเรื่องที่แบบเราอยากจะเล่นบทที่แบบอยากจะทำมันอย่างเงี้ยครับก็เลือกอันที่ดีที่สุดนะครับให้กับแม่ๆแฟน
อืม ครับ
เล่นเป็น เล่นเห็นเขาติดต่อมาเล่นเป็นไก่ใช่ไหม
อืม
เล่นเป็นไก่
ได้พอผมยังไหวอยู่
ใช่ไหม
ชงอะไรมาครับเนี่ยคุณ
ครับ ครับเราต้องสลับที่กันด้วยเนาะ
สลับ pattern
ก็สำหรับคอปเตอร์ตอนนี้ก็กำลังจะชัดเจนแล้วครับก็มีการคุยกับค่ายเพลงไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ในก็เร็วๆนี้กำลังอยู่ในช่วง stage ของการตัดสินใจครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นรูปเป็นร่างในเร็วๆนี้ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ใช่อย่างตัวผมเองเขียนเพลงผมก็คุยกับค่ายเพลงไว้แล้วเหมือนกันครับรอติดตามดีกว่าครับ
ครับ อืม
spoil เยอะไม่ดีครับเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
ส่วนผมเองนะครับ
ครับ
ไม่ได้ติดต่อค่ายเพลงไปเลยครับ
ครับผม
อยากพูดเฉยๆไม่อะไร
โอเคครับ
ครับ
มีอะไรอยากถามไหม
<laughs> ใช่
อันนี้เดี๋ยว แฟนมีตต่างประเทศใช่ไหมคะ อันนี้เริ่มต้น
คือเท่าที่ confirm มาเนี่ยก็ตอนนี้มีที่จีนนะครับผมสองมณฑลนะครับผมก็มีในส่วนของที่เป็นดีลเก่าที่ตั้งแต่พวกเราทั้ง3คนยังอยู่สังกัดเดียวกันด้วยแล้วก็มีงานใหม่ๆในอนาคตที่ก็ดีลผ่านส่วนตัวของแต่ละคนด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ต้องรอ
ครับ
confirm กันไปแต่ที่คิดว่าน่าจะได้ไปแน่นอนก็คือมีที่จีน2 มณฑลนะครับผม
จีน
อันนี้ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วแต่ว่ามีงานก็จ้างได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
<laughs> ชีวิตบนประเทศนี้เรา run ด้วยเงินนะครับใช่ไหม
<laughs>
เราอยู่ได้ด้วยเงินเพราะฉะนั้นมีงานก็จ้างได้ครับผมไม่ได้เกี่ยงในงานร่วมงานกันครับ
ครับ ใช่เรายังเป็นพี่น้องรักกันเหมือนเดิมครับ
ใช่จริง
ใช่ใช่ใช่
เหมือนที่บอกว่า
จริง
SB5 เรารักกันมากๆครับ
ใช่ครับผมอาจจะมีหญิงแบบไม่คุยกันบ้างเลย
ก็หยิ่งทุกวันอยู่แล้ว
ก็หยิ่งอยู่แล้ว
นะฮะ
อันนี้ล้อเล่นนะครับผมอย่าไปตีความกันผิด
ไม่ ถ้าบอกว่าถามแบบนี้เราก็ต้องตอบให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วการที่แบบว่าเปลี่ยนคนดูแลเนี่ยไม่ได้หมายความว่า
อืม
เราจะทำงานด้วยกันไม่ได้
เราจะทำงานด้วยกันไม่ได้นะ
อืม
ใช่
มันก็แค่แบบว่าเราแค่มีคนดูแลคนละคนนะซึ่งศิลปินส่วน
ใช่ครับ
ไม่เอาส่วนมากดีกว่าศิลปินมันก็มีที่แบบว่าเป็นวงเดียวกันแต่ว่า
อืม
มีผู้จัดการคนละคนกันคู่จิ้นกันที่ผู้จัดการคนละคนกันเขาก็ร่วมงานกันตลอดอันนี้
อืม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 
ใช่ครับ
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ก็เป็นเรื่องปกติ
เพราะฉะนั้นมีงานจ้างได้เลยครับผมพวกเราพร้อมสู้ครับ
มีงานจ้างได้อะ จ้างได้ <laughs> ก็ การติดต่อของแต่ละคนก็น่าจะอยู่บนหัว IG แต่ละคน <laughs> ก็ติดต่อกันได้
เข้าได้ครับขอบคุณครับ
หัว IG หัว
หัวแล้ว
คนละหัวโอ้ยคุณ
IG พี่อันนั่นไง
ขอโทษด้วยครับ
NG นะครับตกรอบนะครับ โทษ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  มีอะไรหล่น อ้าวมันสั้นลงกันครับผมให้สูงสุดเลยครับนี
อ่ะ
่
มันเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้สามคนฝากช่องทางของแต่ละคนติดตามแล้วก็ ขาย
ฝากติด
เต็มที่เลยค่ะ
ฝาก NG New
ฝาก Instagram ครับ
เชิญก่อนเลย
ก็นั่นแหละครับ ดูใน Instagram ครับ BBSJTR ครับผม แล้วก็รอติดตามผลงานที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับผม แล้วเจอกันครับ
ครับก็ติดตามนะครับผมก็อัปเดตต่างๆครับก็ผ่านโซเชียลทุกช่องทางของ Copter ครับก็ IG ก็ CC Copter นะครับผมหรือว่าถ้าอยากรู้ตารางงานอะไรก็ฝากติดตาม Copter Official นะครับผมก็เป็นอีกค่ายหนึ่ง อัปเดตงานครับ
อนาคตจะมีคอปเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์ไหม
อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตครับ รอมีเงินทุนกัน
โอเคของคิมก็เหมือนเดิมครับ
ครับผม
คิมมอนจุดดีเจ
ติดตามที่ คิมมอนจุดดีเจแหละแล้วก็ทุกๆผลงานก็ฝากติดตามผลงานของเราทั้ง3คนด้วยนะครับผมจริงๆติดตามกันง่ายๆครับก็
ครับ
follow ทุกช่องทางของเราไว้แหละนะครับผมแล้วก็มีอะไรก็จะโพสต์เรียกทุกคนมาหากัน
ครับ
มาติดตามกัน
ยังทำงานรับงานอยู่นะครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยไปพูดอย่างนั้นเราทำของเราทุกวันอยู่แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงเราไง
ฮะ
เราไงถ้าจะจ้างเราไง
อ๋อเรา มันอยู่แล้วน้องชาย
เราแบบโดนเธอช็อตกลางหัวจุย
love you หาหัวใจ
นะฮะครับผมเอาด้วย
ผมรับงานด้วยครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค
ะ
ครับ
รับครับ
ครับ